ดาราสาวร่ำไห้ลูกห่างจากอกเป็นครั้งแรก ทำเอาหัวอกคนเป็นแม่ต่างใจหายไม่น้อย เมื่อวันหนึ่งลูกต้องค่อยๆเติบโตเช่นเดียวกับคู่รักลูกสอง กุ๊บกิ๊บและบี้ธรรศภาคย์ ที่ล่าสุดส่งลูกสาวทั้งสองคนน้องเป่าเปาและเป่าเป้เข้ารั้วโรงเรียน โดยกุ๊บกิ๊บได้เผยภาพสุดอบอุ่น ไปส่งลูกถึงรั้วโรงเรียนพร้อมเผยโมเมนต์ว่า เงอทุกคนวันแรกของการไปโรงเรียนของน้องเป่าเป้ อนุบาลหนึ่ง และการย้ายโรงเรียนใหม่ของพี่เปาเริ่มต้นใหม่เพื่อนใหม่การเรียนแบบใหม่ ของพี่ปสองพี่น้องไปพร้อมกันพี่ไปส่งน้องที่ห้องดูแลน้องคุยกับครูให้น้องน่ารักมากทายสิคะหน้าแบบนี้น้องร้องไห้ไหม ส่วนพี่ตื่นเต้นมากนอนไม่หลับส่งน้องเสร็จวิ่งขึ้นห้องอย่างเร็ว เปิดเทอมวันแรกจะจบลงยังไงต้องรอดูค่ะปลอส่วนแม่ร้องไห้แบบไม่ต้องสงสัย ใจหนึ่งก็ดีใจที่ลูกเติบโต อีกใจก็ใจหาย คิดถึงลูก ทุกคนกิบบี้ ลูกสองคนโตไปโรงเรียนหมดแล้วนะคะ เวลามันผ่านไปเร็วจริงๆ